หัวหน้า
พอสายๆมา
นะครับผู้บัญชาก็เลยติดต่อให้
อุณหภูมิลดลงมาที่ -18 เมื่อคืนนี้ 25 สุดยอดมากเลย
ครับกลับมาถึง ก็เหมือนว่าเนี่ยอ้วนมาทำไม ถามถึงเมียมาทางไหนไปมาทางไหนไปไม่มีอะไรไม่ได้ไปไหนมา
มาดูอีกตนอีกตัว
ขึ้นรถขับไปด้วยกัน
คือแบบ
ผัวขับเมียนั่งข้าง
ปกติก็หนาวอยู่แล้ว วันนี้แบบพิเศษเลยอะพิเศษมากๆเลย
เมียขอโทรศัพท์ ตรงนี้สำคัญ พอขอมาเสร็จปุ๊บไอ้ผัวก็
ทั้งหนาวทั้งเบื่อทั้งเซ็งแม่เลยอะ
เอาไปเลย
แม่ก็ดูแต่ละครฟังแต่ข่าว ไม่สนใจแมว
เมียกดเข้าไปปุ๊บผัวไม่รู้ไงว่ามันมีไลน์เอา
แมวก็เลยแบบ อย่างเงี้ย
ไลน์เอากดไปปุ๊บ มีข้อมูล
ไปไหนก็ไม่ได้
ที่ผัวเนี่ยโทรศัพท์หา
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้น่าสงสารเนาะ
เขาก็เลยโทรกลับไปหา
สงสารแมวจังเลยอะแมวเป็นไรเนี่ย โอ้ยดูดิเนี่ยโอ้ยหนาวก็หนาว แม่ก็ไม่สนใจ
นะฮะหลังจากนั้นความเลยแตก เราก็บอกว่าไม่มีอะไรเลิกกันไปแล้วนะมีการแชทพูดคุยกันเมียรู้ไหมว่าแต่คนนี้
หนาว โอ้แข็งแข็งแข็ง
แยกย้าย
โอ้สงสารแมว แมวหนาว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายแล้ว ใครช่วยหน่อย อุ้ย เป็นหวัดเลย เป็นหวัดเลยอ่ะ โอ้ยหนาว เป็นไร-20แมวนี่หมุนติ้วติ้วเลยอ่ะ หนาวไหม ทัสิน อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย พายุสงบอุณหภูมิลด ว้ายหนาวระบาดเนี่ย ไม่ออกข้างนอกเลยกวาดหิมะให้แล้วก็ไม่ออกมันหนาว หนาวไหม ฮะ <laughs> หนาวไหม แมวหนาวโอ้ดีโตนแมวเด้แมวหนาว หิวไหม ไม่หิว ก็ติน หิวไหมหิวข้าวไหม กินไหม ตายแล้วแมวเป็นอะไรล่ะเนี่ย แมวเป็นอะไรล่ะเนี่ย นอนเฝ้าแอร์ ทำอะไรไม่ได้ ห่มผ้าให้ก็ไม่เอาใส่เสื้อให้ก็ไม่เอา ก็ไม่ชอบ นอนกอดแอร์นอนกอดแอร์สบายใจ เอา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  โอ๊ยตกตกตก มันจะตกเลยน่ะจะดิ้นนะน่ะ ตกไหมน่ะ มันจะตกเลยน่ะโอ๊ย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  เป็นแมวสะอาดอีกแล้ว